เอาขอเป็นแรงใจขอเป็นแรงใจเด้อ ฝัน ให้ไกลใจเกินร้อย คอยหวังที่ตา ทา อย่ารอวาสนา อย่างอมือเท่าเบาอย่างอเท่าให้นาง มอง ทางสายนั้นแน่นองว่าเป็นเพียงเพียงฝัน หัวไปถึงการไกล ที่เพิ่งไป สิมา สวย บัดหา สวย ยังมี น้อง ขอบคุณหลายด้วยคุณพ่อขอบคุณค่ะ สุขภาพแข็งแรงอายุยืน100 กว่าปีมาเด้อพ่อเด้อ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ ไอ้อย่าสูบเจ้าเอาจิ้มสักวันเสียง อยู่ห่างเพียงไรถ้าเราตั้งใจไม่ไกลสุดกลัวเกิดมาเพื่อสู้ฉันจะอยู่ข้างเธอเสมอ อุปสรรคนานาสังทุรกนาเราต้องเจอรู้ไว้เถิดเธอว่าจะพร้อมทุกกรณีน้ำตารินรินพร้อมกันทุกเมื่อ กัดก้อนเกลือกดอมก็ยอมพลี ใจตรงนี้จริงจังตังต่อใจตรงนี้จริงจังตังต่อเมื่อใดพี่รอเห็นหาหนังเงาหน้าเศร้าเพื่อดังตบตนแค่สายตะก้อนที่มองเขายังโอ้เอ้ยผีซ้ำลำพลอยโอ้เอ้ยผีซ้ำลำพลอยอย่าท้อถอยยิงมีน้องอีกคนจนทั้งแบงแรงใจให้โยขอพี่รับรู้ว่ายิงบ่นี้จนพ่อพี่เคียงไล่เคียงหนุนเนื้อบาเซสู้ละเดมือถึงอา ปัญหามากมายสันตะกลายทั้งมันเราสู้ ใครใครลบหลู่เราทนละเขาบ่ละสั่งเขา มีเกี่ยวที่สามสู้ทุกอย่างมีเพียงเรา ตั้งใจสู้เขามาดังน้อยกำลังพอตัวแต่เราเพนจะเป็นละขวัญใจคนจนแดดก็ทนเปียกฝนละจนตามมัวอย่ากลัวพี่อย่ากลัวเชื่อเถิดหัวน้องเป็นแรงใจ ขอเป็นแรงใจยิ่งใหญ่พอเพียงได้แรงใจยิ่งใหญ่เริ่มใจพอไม่ยอมแพ้ต่อมันหาพี่นั่นหาพี่แล้วพี่นี่ที่แรงใจเอาไปใจบ่ไม่มากหากพี่ชาย บอกไม่ มา รถให้ไหลลูกลาถอยต่อมาทางไหนเร็วๆลูกรถไหลรถไหลเดี๋ยวมาก่อนน้ำบ่ตาเร็วเฮ้ย เร็วเร็ายจัดเตาไว้ให้ยายจัดเตาไว้ให้ ฮะ เออ จ้าจ้า ได้จัดให้เลยจ้า จ้า จ้าฮะ เอ้ยปวดเลยขอบคุณหลายเลยพ่ออบตเด้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอเขาเบาๆข่อยเดี๋ยวจัดให้ จ้า เอากระถิน กระถินพื้นดินค่ะ
เอามากระเสียบขึ้นดินสะก่อนได้พอแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผู้ใดขอแล้วบ่ฟ้อนแสดงว่าเราบ่ฟ้อน
ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดตุ้มเขา ลมเหนือพัดมาเบาๆแต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ จากนา มาเกือบ2 ปี อยู่ราชธานีเมืองไทย แดนดินที่ละสะตอพักใหญ่
เฮ้ยเฮ้ย
แต่หัวใจห่วงหาบ้านเฮา ลมเอ้ยลอย
มาเด้อแม่เด้อ
ใจล่องลอยว่าเว
มาฟ้อนตัดโควิดน้ำกัน
คิดฮอดบ้านเอาแท้เดี คิดเด้คิดฮอดผู้บ่าว จากกันวันออกพรรษา สัญญาว่าสิขึ้นบ้านเฮา ไปนั่งเมืองบนละสองเสือมองเก่า มองสองเฮานัดกันมันมา คำอายสั่งยังดังก้องอยู่วอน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 หัวใจเสื่อมว่างาวอนยามนอนก็กอดหมอนแทนอายบ่เคยลืมมากระถินถึงกินสะตอปักใหญ่
มาเด้อมาฟ้อนน้ำกันเด้อค่ะเด้
ยามกินหมากสะตอจะได้
อ
ไปที่ใส่มากกะทินบ้านหา ไอ้สั่งยังนางต้องอยู่วอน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  หัวใจเสื่อมว่างา บ ยามนอนก็กอดหมอนแทนอาย
ว่าเปล่า ปีสิมาจังพอกันน้อบ้านเฮา
เอาหันกลับมา เออเออ เฮ้ย
หากไปตาวคืน
ขอเสียงคนมาเพื่อนแม่
ขอเสียงผู้สูงด้วยไปนานะคะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออข่อยสิอ่อนบ้านเฮามวนถ้ามวนจังซี่ข่อยน่าสิมาตั้งแต่มื้ออื่นพุ่นละ แม่นบ่อ้ายเอ้ยบ่ผีปีนห้อง จ้า เฮ้ยเฮ้ย ตามเอ้ยสั่งอย่างดังปองอยู่วอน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 หัวใจแสบห่วงหาวอนยามนอนก็กอดหมอนแทนอายบ่เคยลืมมากกะเทียนถึงกินสะตอฟักใหญ่ ยามกินมากสะตอแท้ได้ กะขี้ใส่มากกะทินบ้านหา คนเอ้ยคน อ่อนหูเบาเอาง่ายสั่งให้รอคงบ่ถึงตายสิโวยวายยังเด้ผู้บ่าวอดใจรออีกจักปี ถึงปีนี้นั้นก็แล้วเปล่า ปีสิมาจังพอกันน้องเอา น้องสิเติมคืนที่เอ็นกะทินขอบคุณค่ะ
หยอดใจกระตาเลยค่ะย่าหยอดใจเลยค่ะเด้
คุณพ่อขอบคุณหลายๆค่ะ
อ
เฮ้ยเฮ้ยเอาป้อนต่ออยู่น้ำกันเฮา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาเพลงใดกะหยอดมาเด้อค่ะเด้อมาล่ำสีร้องให้ เอามาปลาเมียปลากันแล้วกันค่ะ
เอามาเป่าเมียป่ามาเป่าเมียป่า เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมียไอ้ป้าน้องไอ้ป้า
เมียไอ้ป่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอบคุณค่ะ
นอ ยาที่เฝ้าเด้อไอ้คนหล่อ ส่งหอยยิ้มมาก็พอ ไอ้คนหล่อยาโศกเศร้าเสียใจ น้องก็เป็นผู้หญิงธรรมดา
มาอยากถ่ายรถมาสั่น
บ่ ได้มาจากสวรรค์ดอกไม้ ครบทุกส่วนเรื่องของร่างกายหากหัวใจยังบ่มีไผสูน แต่ตัวน้องบ่งามคือมีเก่าของอายนั่นนะของอายนั่นนะแก้มเก่าจูนพูนให้จังได้น่าน้องสิลองเมาพื้นต้นนา มันคาหัวใจน้องนี่ละบ้า
ฉลองรถเพิ่นน้ำครับเพิ่นออกรถใหม่เพิ่นได้ฉลองรถเพิ่นพร้อม
ได้ก็บ้าให้น้องเป็นภรรยาอย่าเสียเวลาเด้อจะมาคือหอดเมียเก่าเป็นคนสุดท้ายและที่ดีของเจ้า
เพิ่นสิบ่ได้ไปจ้างหมอลำยาก
เรื่องเมียเก่าอายก็ได้น้องใจ ลวกยิงใจนางสิขอเลี้ยงต่อไป
ก็ปานนั่นละ เสื้อเฮี้ยนแถมสั้นพอมันหายาก
ตัวน้องบ่งามคือเมฆของอายนะของอายนะละแก้มขาว
เออขอยานหมอลำ
เฮ็ดจังได้แต่น้องที่ร้องเบามึงก็นา มันเข้าใจน้องนี่ละมา ได้กับอายน้องสิเป็นภรรยา อย่าเสียเวลาเด้อจะมาคือทอดเมียเก่าเป็นคนสุดท้ายและที่ดีของเจ้า เจ้าเมียเก่าอายอย่าได้น้องใจ ลวงใจน้องสิขอเลี้ยงตัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สุดยอดเลยค่ะ ย่านเตโตน้องว่างามคือเมียเก่าของอายนานาของอายนานาและแก้มขาวจูนพูนเพชรจังเล หน้าน้องที่ร้องเว้าเบิ่งกันนางมันขาหัวใจน้องละบาง ได้กับอายน้องที่เป็นภรรยาอย่าเสียเวลาจะมายึดฮอดเมียเก่าเป็นคนสุดท้ายและที่ดีของเจ้า เรื่องเมียเก่าน้องไม่ได้น้อยใจลูกหญิงชายน้องสิขอเลี้ยง สอ
เอาพ่อนช่วยกันด้วยค่ะเด้อพ่อนช่วยกันเด้อ
ย
ค่ะเด้
อันมาสาวเถาน้ำเด้อมาสาวเถาน้ำมันขอ
อ อันไปทาง ประเทศลาวจักหน่อย
จ้า เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น่าน้องมาพอ อายตลอดทางอยู่สายฝน ผู้บ่าวคนจน ห่างสาวหน้ามนใจดำ ว่าสิไปหา สัญญา กับแม่งามคำ
โหลดเด้อโหลดเด้อ
ปวดแสนละกำ คิดน้ำน้องลาคำแพง ตะเวนคำลง8 โมงน้อง มา บ่เห็นการดา เมื่อยลาหัวใจอ่อนแอ
หน่อยก็มีหัวใจบ้างลูก
ได้แต่เลี้ยวมองคอยคองตาสาวแก้มแด ง เป็นอย่างน้องจึงมาเกณฑ์ ให้อายคอยเกื้อคนดี มานั่งดื่มเบียร์ หัวใจอายเพียดีลา เมื่อใดน้องจะมา อายตาอยู่เด้อคนดี เจ้าไปอยู่ใส หลงลืมไหล บอกคิดมานี่เห็นอายจนเงินคำบ่มีน้องจึงรีบหนีปล่อยอายปล่อยนาง ที่ลมป่า ลำบากบ่มีความจริง หัวใจผู้หญิงหลอกลิงจึงเชื่อมพาง ไปหาวงใหญ่กับแฟนใหม่ เก่าแล้วเอวบาง ปล่อยอายมีอ้างบางมาคอยนางอยู่ที่สายฝน
มาจวดจวดจวด ป้อนต่ออยู่น้ำกันมองได้เจ็บมองได้ปวดไก่เศร้าเด้อ สุขภาพแข็งแรงไรพยาธิโรคาเป็นลาภอันประเสริฐให้ลูกหลานมาพละ100 บาท20 บาทให้ขึ้นไป100 ล้านพันล้านคนเด้
มานั่งดื่มเบียร์หัวใจอายเพียดีลา
อ
เมื่อใดเด้น้องจะมา อายตาอยู่เด้อคนดี เจ้าไปอยู่ใส ลงลืมไหล จากคิดบ้านอีก
ไปกินใบหอบจงไปลงได้เด้
ให้นายจนเงินคำบอกมี
อ
น้องจึงรีบหนีปล่อยอายคอยนาง
มุ่งมา
ที่ลิ้นลมปาก ลำบากบ่มีความจริง หัวใจผู้หญิงหลอกลิงจึงเชิงลำพาง ไปหาวงใหญ่กับแฟนใหม่เก่าแล้วเอวบางปล่อยอายมีอ้างว้างมาคอยนางอยู่ที่
นั่น
สายฝ
เป็นจังไหนบาดนี้ข่อยเสียแดงอย่างดีเลยบ่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น ขอบคุณด้วยค่ะเด้อ
เฮ้ยเฮ้ย
ขอบคุณสำหรับเข่าหนึ่งแล้วน้ำกะสิย่างกินไปน้ำทางนี่นะ
ได้ทั้งเข่าสูงทั้งเข่าดีเอ้
พ่อแม่นเพิ่นว่าบ่ลำอ้วนโพดเป็นเบาหวานเท่าไรยันเบาหวานขึ้น
ย เออย่านเจ้าชอบเนาะ พูดน่ะป้า
พอเอ้ยก็สิว่านมก็สิว่าตัวเนาะ
เออ
หมอนกลางละหน่วยพุ่น
<laughs>